สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ดปีหกแปด นะครับผม วันนี้ผมมาขอแก้มือนะครับ เมื่อวานนี้เหมือนจะนะเมื่อวานนี้ทุกคนนะผมให้สองนะสองก็มาอยู่นะ แต่ว่านะออกมาสองสองก็เน้นให้ถูกรอบอยู่นะ ผมเน้นปกติกับ วี ไอ พี นะจะสองอื่นก็ไม่ได้นะทุกคนออกมาสองสองนะคือแบบจบเลยเนาะผมไม่ได้จับเลขเบิ้ลให้นะ เสียดายมากเลยศูนย์สองสองแล้วก็ศูนย์หกนะ เน้นถูกรอบอยู่ แต่ออกมาเป็นเลขเบิ้ลเสียดายเนาะมาเอาใหม่นะครับผมฮานอยนะครับสามนอยวันนี้ผมให้หกนะ เมื่อวานนี้ไหลหกกับไหลศูนย์เนาะมีแต่หกกับศูนย์อ่ะวันนี้ก็นี่แหละทุกคนขอให้เหลือหกมาแล้วกันนะ ก็จะมีหกสามหกสามหกสี่หกแปดหกเก้าหกศูนย์หกเจ็ดหกหนึ่งอันนี้จะน่าจะเป็นหกศูนย์มากกว่า เอาหกหนึ่งเป็นตัวเน้นหกศูนย์แล้วก็หกห้าเนาะไม่มีแต่หกสองนะกับหกหกนี่แหละวันนี้ทุกคนหกสองเอาไหมทุกคนหกสองไหมคงไม่มาหกห้ามาเอาหกหกสองแล้วกันเนาะตัวเนี่ยนะครับก็จะมีตัวเนี่ยนะครับหกสามหกสี่หกแปดหกเจ็ดแล้วก็หกหนึ่งคงไม่มาหกห้านะเอาหกสองแล้วกันมา อ๋อคงไม่มาแล้วหกห้านะ สามฮานอยนะครับ วันนี้ก็นี่เลยทุกคนนะขอให้มีหกมาแล้วกัน นะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ